สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆป .หนึ่ง ทุกๆคนนะครับ วันนี้คุณครูหมอก็จะมา สอนทำใบงานที่สามนะครับ ในเรื่องของ ศิลป์แสนสนุกนะครับ อ่าให้เด็กๆนะครับ เขียนชื่อนะครับ ตรงนี้นามสกุล แล้วก็ชั้น แล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันนะครับ อ่าให้นักเรียนบอกวิธีการใช้งานของวัสดุอุปกรณ์ต่อไปนี้นะครับ ที่ใช้ในการสร้างงานศิลปะนะครับ อ่ะ ให้เด็กๆดู แถบนี้นะครับ จะมี คำทั้งหมดห้าคำนะครับ จะมีคำว่า ใช้ผสมสีนะครับ คำที่หนึ่งนะครับ ต่อมาคำที่สองนะครับ ใช้รองกันเปื้อนนะครับ คำที่สามใช้ระบายสี คำที่สี่ใช้ร่างภาพและลบ คำที่ห้าใช้ปั้นนะครับ อ่ะโอเค ตรงนี้มีห้าคำใช่ไหมครับ แต่ให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพนะครับ รูปภาพจะมีทั้งหมดหกรูปนะครับ รูปแรกคือรูปดินสอยางลบนะครับ รูปที่สองก็คือรูปจานสีนะครับ รูปที่สาม รูปพู่กันนะครับ รูปที่สี่ รูปกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ รูปที่ห้าก็คือรูปดินน้ำมันนะครับส่วนสุดท้ายรูปที่หกก็คือรูปสีน้ำนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูคำแรกกันนะครับ คำแรกใช้ผสมสี ใช้ผสมสี รูปอะไรคือรูปที่ เราใช้ผสมสี อ่า ติ๊กตอก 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 คิดดู อ่า ให้เด็กๆดูนะครับ ทั้งหกภาพนี้ ภาพไหนคือ วัสดุที่ใช้ผสมสีนะครับ อ่า อ่า วัสดุที่ใช้ผสมสีก็คือจานสีนั่นเองนะครับ จานสีอยู่ตรงไหนนี่ครับ รูปที่สองนะครับ ให้เด็กๆเอาปากกาจิ้มตรง อ่า เอาดินสอจิ้มตรงคำว่าใช้ผสมสีคำแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็โยงเส้น มาหาภาพจานสีนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า โอเค ต่อมาคำที่สองนะครับ คำที่สองคือคำว่าใช้รองกันเปื้อนนะครับ ใช้รองกันเปื้อน มีอะไรบ้างที่เราใช้รองกันเปื้อน อะไรบ้างที่เราใช้รองกันเปื้อนได้ อ่า หนึ่ง ผ้า ผ้า สอง กระดาษ สาม อะไร พลาสติก ถุงพลาสติกนะครับ อ่า แต่นะว่าใน ใน ในหกภาพนี้มันเป็นภาพของอะไรครับ ภาพของกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์ สามารถใช้รองกันเปื้อนได้นะครับ อ่าฮะ ก็ให้เด็กๆเอาดินสอนะครับ จิ้มตรงคำว่าใช้รองกันเปื้อนนะครับ แล้วก็ลากเส้นมา โยงมาหาภาพกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ แบบนี้ ให้เด็กๆโยงเลี่ยง เลี่ยง เลี่ยงเส้นปะข้างล่างตรงนี้มานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้เขียนนะครับ โอเค ต่อมาคำที่สามครับ ใช้ระบายสี ใช้ระบายสีมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่เราใช้ระบายสีง่ายๆครับ อ่า พู่กันนั่นเองนะครับ พู่กันนะครับ แล้วก็ให้เด็กๆ เอาดินสอนะครับจิ้มลงไปที่คำว่าระบายสีนะครับ แล้วก็ลากเส้นโยงมาหาคำว่าพู่กัน อ่ะ เราโยงมาหาภาพพู่กันนะครับ โอเค ต่อมานะครับคำที่สี่นะครับคำที่สี่คือคำว่าใช้ร่างภาพและลบนะครับ ใช้ร่างภาพและลบคือละคือภาพไหนครับ ใช้ร่างภาพคือการใช้ ดินสอนะครับร่างภาพขึ้นมานะครับ ส่วน ส่วน ลบเนี่ยก็คือใช้อะไรครับ ใช้ยางลบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นภาพนี้คำนี้จะต้องคู่กับภาพไหนครับ ภาพดินสอยางลบนั่นเองนะครับ ก็ให้เด็กๆดินสอจิ้มเหมือนเดิมครับ ที่คำว่าใช้ร่างภาพและลบ แล้วเด็กๆก็โยง เส้นมาหาภาพดินสอยางลบนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมา